ครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกร แล้วก็ผู้ที่มีใจรักในด้านของการเกษตรนะครับผมสวัสดีตอน สายๆแดดอ่อนๆลมเย็นๆวันนี้ผมจะพามาดูฟักทองลายข้าวตอก ที่ผมได้หยอดไว้ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม จะงอกดีไหมไปดูกันครับผม นี่ครับ ฟักทองลายข้าวตอก อายุ เจ็ดวันนะครับผม ที่ผมได้ทำคลิปวิธีการหยอดไปนั่นแหละครับผมไปย้อนดูได้ครับ ก็ถือว่างอก ปริมาณงอกก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนี่ย ออกทุกหลุมครับ กำลังจะออกใบจริง ช่วงนี้ก็ ระวัง เพลี้ยไฟจะเข้าเล่นงานครับ งอกทุกหลุมครับดูครับ งอกทุกหลุมหนึ่งอาทิตย์นะครับเนาะ วิธีการปลูกยังไง ดึงสายอะไรยังไงก็ไปย้อนดูใน คลิปก่อนๆได้นะครับผม ก็งอกแล้วครับวันนี้ อัปเดตให้ดูกัน ก็มาให้น้ำเขาดาครับ ฟักทองช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเพลี้ยไฟจะเข้าเล่นงานยอดครับเริ่มจะออกใบจริงแล้ว ถือว่าโอเคอยู่ครับ งอกเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ได้ครับผม ให้น้ำก็ นี่ครับ ก็ยัง ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวอีกจักสิบวันมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ให้น้ำระบบ น้ำก็ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเนาะแผงอยู่นู่น ต้องรอแดดออกครับ ถึงมาลด มาเปิดครับให้สายครับ ถือว่างอกดีนะครับเนาะ งอกมาพร้อมกับ เบี้ยหญ้าน้อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกจัก สิบวัน ก็เริ่มให้ปุ๋ยได้นะครับเนาะปุ๋ยรอบแรก ทองลายข้าวตอก ปลูกระยะห่าง สี่เมตรแปดสิบนะครับผมที่ผมปลูก พ่อบังหังครับ ผมว่ามัน ติดลูกดี นี่ครับ ไม่ได้ยกร่องไม่ได้คุ้มผาอะไรทั้งสิ้นครับ ปกติก็ยกนะครับแต่แปลงนี้ลองไม่ยกดูปลูกแบบ ง่ายๆดูครับมันจะได้เก็บไหม ก็ลองมาลุ้นกันครับผมลุ้นไปกับผม ลุ้นไปด้วยกัน อีกสองเดือนครับ จะได้เก็บผลผลิต ก็รอติดตามครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเนาะ จะผ่านโรคผ่านแมลงผ่าน เชื้อราไวรัสอะไรไปได้ไหม สำหรับเรื่องราคานั่นก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับเนาะ มีหน้าที่ทำก็ทำไปครับเกษตรกรไทย ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มาอัปเดตให้ดูว่า งอกแล้วนะครับผมที่ผมหยอดไว้ นี่ครับกำลังจะออกใบจริง เดี๋ยวอีกสิบวันผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับเนาะ ยังไงก็ฝากช่วยติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ให้เกษตรกรไทยยั่งยืนด้วยนะครับเนาะ มีอะไรก็แบ่งปัน เคล็ดลับดีๆอะไรก็ เม่นกันเข้ามาได้ครับ ช่วยเหลือกันเกษตรกรด้วยกันครับ ทำยังไงดีทำยังไงจะได้ก็บอกกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามให้ผมดาเด้อครับเด้อสวัสดีครับ